กุ้งพลอยโพสต์ข่าวดี เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับนักแสดงสายบู๊อย่างกุ้งพลอยกนิษฐาลิน หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์ อดีตภรรยาของพระเอกหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์เพราะมีผลงานรวมถึงข่าวคราวออกมาให้ได้ติดตามกันตลอดเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะข่าวคราวเรื่องลูก เพราะกุ้งพลอยมักจะออกมาโพสต์คิดถึงลูกอยู่เสมอ เพราะหลังจากที่มีสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 ก็ไม่ได้เจอหน้าลูกสาวอย่างน้องวิจิเลยทำให้เจ้าตัวต้องออกมาโพสต์คิดถึงผ่านทางอินสตาแกรมอยู่โดยตลอด แต่ล่าสุดศรรามก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการหนึ่ง เรื่องลูกและอดีตภรรยาว่าจะให้อดีตภรรยาเจอลูกได้อาทิตย์ละ1วัน งานนี้สาวกุ้งพลอยก็ได้ออกมาโพสต์ด้วยความดีใจ เอาเป็นว่าเจ้าตัวจะว่ายังไงบ้างนั้นมาฟังกันเลยดีกว่าค่ะล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ไว้ว่าเย่เย่จะได้เจอลูกแล้วอาทิตย์ละ1วันแล้วหลังโควิดหาย เขาบอกให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมายแฮชแท็กรักนะลูกแฮชแท็กแม่จะสร้างประติมากรรมใหม่ให้ลูกดู ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่ายินดีด้วยนะคะ อยากเห็นภาพนั้นเร็วๆ แอบเชียร์ลึกๆ ขอให้คุณได้กอดน้องวิจิบ้าง งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ยินดีสนั่นเลยล่ะค่ะ ในขณะที่หลายคนก็มองว่าถ้ารอให้โควิด -19 หาย แล้วเมื่อไหร่จะได้เจอลูกสักที และเปลี่ยนเป็นวิธีตรวจหาเชื้อก่อนไปหาลูกสาวดีหรือไม่ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ต้องรอให้กุ้งพลอยออกมาอัปเดตเองละกันเนาะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่จะได้เจอหน้าลูกสาวแล้ว เชื่อว่าเจ้าตัวจะต้องดีใจมากแน่นอนเลยล่ะค่ะ เพราะขนาดแค่ได้คุยกันผ่านทางวิดีโอคอล สาวกุ้งพลอยก็ยังดีใจ และออกมาโพสต์ขอบคุณอดีตสามีไม่หยุด เชื่อว่าถ้าได้เจอหน้าลูกสาวอีกครั้ง เจ้าตัวก็คงจะมีความสุขมากๆแน่นอน ส่วนลูกสาวเองก็ต้องมีความสุขมากเช่นกัน เพราะน้องก็ชอบคุยกับคุณแม่